สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวลำโพงอีกแล้วนะครับ เป็นตัว ลำโพงซับวูฟเฟอร์ตั้งพื้นนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ร้านมาร์ยองค่อนข้างที่จะ ตื่นเต้นมากๆนะครับ ตัวนี้ได้มาใหม่ล่าสุดเลยเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์ตั้งพื้นนะครับ ตัวนี้ขายเป็นคู่ขนาด 15 นิ้ว ใหญ่มากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคือ 650 วัตต์ เดี๋ยวผมเบา เสียงเพลงก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น 13,000 วัตต์นะครับ PMPO แล้วก็เป็นรุ่น BR BT 85,000 นะครับ ตัวนี้จะมีกำลังขยาย 13,000 วัตต์ PMPO นะครับ มีซับวูฟเฟอร์ขนาด 12 นิ้วใหญ่มากนะครับด้านหน้า แล้วก็เบสด้านข้าง 15 นิ้วมาให้ แล้วก็มีแหลมให้ 2 นิ้วนะครับคูณ 8 ที่สำคัญมี Equalizer ให้ 10 ช่องนะครับ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานมี FM USB SD card MMC แล้วก็ที่สำคัญสามารถเล่น MP3 ได้สบายเลยครับ ตัวฟังก์ชันนั้นให้มาพร้อมแบบสมบูรณ์เลยนะครับ มีช่องเสียบไมค์ให้ 2 ช่อง แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีปุ่ม AUX เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของท่าน โทรศัพท์มือถือได้สบายครับ ที่สำคัญตัวนี้ค่อนข้างประหยัดไฟนะ เพราะว่าใช้ไฟแค่ 60 วัตต์ ตัว NTC ตัวนี้เป็นสินค้าที่ผลิตในประเทศไทยนะครับ มาพร้อมไมค์ลอยหนึ่งตัวแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจจะได้ลำโพงไปสังสรรค์ในช่วงเทศกาลไปสำหรับปาร์ตี้ ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็ร้องคาราโอเกะกับครอบครัวผมเชื่อว่าลำโพงคู่นี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบลำโพงที่มีความเฉพาะตัวให้เสียง เท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวฟังก์ชันที่ให้มานั้นให้มาครบแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปดัดแปลงอะไร ตัวเบสที่ให้มาก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ มีแหลมในตัว Equalizer สำหรับคนที่ชอบปรับแต่งเสียง ก็มาพร้อมสมบูรณ์แบบสำหรับใครที่สนใจนะครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะ สินค้ามาใหม่วันนี้มาทดลองเสียงค่อนข้างโอเค และผมประทับใจมากๆ แล้วก็ที่สำคัญงานผลิตนะครับ ค่อนข้างได้คุณภาพ นะครับ เป็นไม้ทั้งหลังเลย แล้วก็ค่อนข้างแน่นหนาทนทานสำหรับใครที่กลัวว่าเวลาสั่งไปแล้วออนไลน์ จะมีปัญหาในการจัดส่งเขามีบุมุมให้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆที่สั่งซื้อนะครับ เพื่อนๆจะต้องได้ลำโพง ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าขนส่งเขาส่งแล้ว ได้ลำโพงไม่ครบ 2 ตัวต้องรีบตามที่ขนส่งเลยนะครับสำหรับวันนี้ร้านมาร์ยองรีวิวลำโพงตัว BT 85,000 ตัวนี้สำหรับใครที่สนใจลำโพงดีๆนะครับ เพื่อนๆกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะ
อากาศหนาวทำให้หัวใจ